HUAWEI MatePad Pro 11 มันดียังไงนะ มาดูกันเลย คลิปนี้จะมาบอกเกี่ยวกับแท็บเล็ตตัวชูโรงของหัวเว่ยเลยนะครับ สเปคนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ หน้าจอ OLED 11 นิ้วอัตรา refresh rate 120 Hz แรม8 จิก ROM มี 256 กับ 128 จิกนะครับ ก็จะแตกต่างกับตัว LTE กับ Wi-Fi ลำโพงมี 6 ตัวด้วยกันครับ ส่วนเรื่องของกล้องเนี่ย กล้องหน้า 1 ตัว 16 ล้าน กล้องหลังมี 2 ตัวนะครับ กล้องหลัก 13 ล้าน และกล้อง Ultra Wide 8 ล้าน แบตเตอรี่นะครับ ให้มา 83,000 มิลลิแอมป์เฮารองรับ Super Charge ด้วยนะ มีระบบปฏิบัติการ Harmony 3 M Pen ก็ไม่เลวเลยนะ ราคาก็เปิดมาแล้วนะครับ มี 2 รุ่น รุ่น Wi-Fi กับรุ่น LTE ก็ลองเช็คได้เลย แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว